ครับวิธีตั้งค่าการเปิดปิดนะครับ อันดับแรกก็มาที่เฟืองนี่นะครับ แล้วกดรีเซ็ตตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พอรีเซ็ตเสร็จนะครับ เราก็มาดูสถานะ ครับอ่า ตั้งตรงนี้นะครับ ว่าจะให้เลื่อนความยาวเท่าไหร่นะครับอ่าเราก็กดเลย แล้วกดหยุดนะครับ กด confirm นะครับ โอเค ทีนี้เราก็สามารถตั้งปิด แล้วก็เปิดนะครับ โอเค ทีนี้เราจะตั้งเวลานะครับ ก็คือมาที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมิ สามสิบสาม นะครับ แล้วก็ความเข้มแสง หกสิบ เราก็ต้องตั้งตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ความเข้มแสงก็ตั้งเป็น สิบ เลยครับ เพราะขั้นต่ำมันคือ สิบ แล้วก็อุณหภูมิของเราก็ สามสิบ เมื่อกี้นะครับ อ่า โอเคครับ จากนั้นเราตั้งเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองตั้งดูนะครับ เป็น ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด กดบันทึกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็รอเวลานะครับ ระยะเวลามันจะดีเลย์ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ก็รอดูนะครับ ว่าเครื่องจะทำงานหรือเปล่า ตัวนี้นะครับจะตั้งเวลาเปิดปิดได้ก็ต้องดูความเข้มแสงนะครับ ขั้นต่ำมันคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันถึงจะผ่านเงื่อนไขนะครับ เราตั้งไว้ที่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็รอระยะเวลาแป๊บหนึ่ง เครื่องก็จะทำงานประมาณนาทีที่ ห้าสิบแปด ครับ อันนี้แบบเรียลไทม์เลย ไม่ได้ตัดต่อเห็นไหมครับ ตอนนี้ ห้าสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เครื่องจะทำงานตอนนาทีที่ ห้าสิบแปด มันจะดีเลย์ประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับเห็นไหมครับ นาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ครับ สถานะก็จะปิด ครับ นี่ก็เป็นการตั้งค่าวิธีการปิดม่านนะครับ